ครับสวัสดีครับวันนี้ อยู่ที่มานะพิมพ์ฟาร์มบัวงามนะครับเดี๋ยวเรามาชมแม่นี้นะครับ อ่าท้องพ่อไหนนะครับเอ็ม ท้องรอนโค่ห้าสามเก้าแยกเพศนะครับ ก็ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ อ่าคลอดคลอดวันไหน กำหนดคลอดวันที่สองพฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมามามาชมผลงานนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะจด F มาแล้วนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะฮะ ลึกมากครับแม่นี้ น้ำนมดีด้วยน้ำนมดูครับดูนมครับ มาดูด้านหน้านะฮะ